สวยมากค่ะ
สวยมาก
สวยมาก
แหมเจ้าบ่าว ปกติไม่เคยชมนะคะ เขาชอบชุดแบบเรียบๆอย่างเงี้ย
ใช่เดรสของมาเคซ่าสวยมากเลยอ่ะ
ชอบชุดนี้เลยอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะคะ คุณเจ้าสาวมาลองชุดที่ร้านค่ะ ชุดนี้จากแบรนด์ Marchesa Not นะคะ เป็น New Collection 2020 นะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ชุดนี้สำหรับเจ้าสาวสไตล์มินิมอลนะคะ ที่ชอบความน้อยนะคะ แต่มากเรียบแต่โก้นะคะ
ให้ดู ชายกระโปรงที่ยาวมากๆเลยนะคะดูอลังการมากเลย
นี่ค่ะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าอะไรเหรอคะคุณอัญชลี
เป็นผ้าสตินค่ะ
ตัวนี้เป็นผ้าซาตินนะคะ จับเดรฟตรงช่วงอกแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ
คุณตาลจะใช้จะมี
แต่ใส่ไม่ได้ใช่ไหม Something like this ข้างหลังจะได้มีอะไร บ้าง
คุณอัญชลีคะมีลูกค้าชาวต่างชาติคอมเมนต์ว่า so pretty ค่ะ
น้อยคนที่ใส่ชุดอย่างนี้
ใช่
เพราะว่าบางคนใส่แล้วมันไม่ถึง ใส่ ชอบเลยค่ะชอบเลย ได้ลองชุดที่สอง คุณตาอย่าลืมเอาไปใช้ใส่สมบัติในงาน
ถูกใจไหมคะชุดนี้คุณตาล
งั้นเดี๋ยวลองลูกไม้ อันนี้ construction จะเรียบ
ต้องตามใจเขาเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมชุดต่อไปกันนะคะ ตอนนี้บรรยากาศภายในร้านอาจจะดูคึกคักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในงาน Bridal Showcase New Collection 2020 นะคะ ก็จะมีลูกค้ามีแขกเข้ามาร่วมงานกันมากมายนะคะ ถ่ายให้ดูชุดภายในร้านนะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ในงานวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะเข้ามาลองชุดนะคะ หรืออยากได้โปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะภายในงานวันนี้ก็สามารถนัดเข้ามาได้นะคะ วันนี้ยังทันนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ กับราคาเช่าชุดนะคะ ทุกชุดใน New Collection 2020 เนี่ยสามารถเช่าได้ราคาเดียวนะคะ 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาปกติเกือบ 100,000 บาทนะคะ ระหว่างรอคุณตาลเปลี่ยนชุดใหม่ก็จะถ่ายให้ดูชุดสวยๆไปพลางๆก่อนนะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาในงานวันนี้นะคะ เราก็จะมีเสิร์ฟขนมนะคะ อาหารว่างนะคะ มีเลมอนเค้ก มีคุกกี้นะคะ แล้วก็มีกาแฟอร่อยๆให้ทานกันด้วยค่ะ ด้านในเป็นยังไงบ้างคะ มีเสียงออกมาว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ พร้อมแล้วค่ะ สวยมากๆใช่ไหมคะ ชุดนี้ก็เป็นหนึ่งใน New Collection เหมือนกันนะคะ เป็นชุดจากแบรนด์ Livini นะคะ ชื่อสไตล์ว่า Regan นะคะ เป็นดอกไม้ 3D ทั้งตัวแบบนี้นะคะ คุณตาลใส่ ชุดทรงบอลกาวสวยมากๆเลยล่ะค่ะ
Colors that with nice reflection.
ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาในร้านเรื่อยๆนะคะ
But I think the other one's more unique นะ
ขออนุญาตซูมให้ดูดีเทลใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็น ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกมะลินะคะ เมื่อครั้งที่คุณลิต้ามาเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ เธอได้นำเอาดอกไม้ไทยนะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบลูกไม้ของคอลเลกชันนี้นะคะ สวยมากๆเลยเนาะ ซูมเข้าไปให้ดูนะคะ ในลูกไม้เนี่ยจะมีประดับเลื่อม เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้ดูเล่นไฟนะคะ เวลาที่เราเดินในงาน
ประดับอะไร
ชุดที่ร้านอัญชลีนะคะสำหรับลูกค้าที่ไซส์ไม่ว่าจะเล็กไปหรือว่าใหญ่ไปสำหรับชุดนะคะ ทางร้านมีบริการเก็บแก้ไซส์ให้นะคะ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ด้านหลังต้องมีการเก็บนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้เจ้าสาวของเรารูปร่างเล็กกว่าชุดไปสักหน่อยนะคะ
อันนี้คือความแบบเรียบเรียบใหม่นะคะ ชอบกระโปรงแบบนี้นะคะ
ชอบเนาะ เพราะว่าคือ แต่คือใส่แล้วมันสบายไม่ได้หนัก
ใช่ มันไม่ได้หนัก
เดินง่าย
สวยแล้วก็สง่ามากๆเนาะ ตรงอกนี้ดูแบบโมเดิร์นมาก
ชอบกระโปรงใหญ่ที่จริงเราบอลนะ เลือกยังไงอะคะ
<laughs> เลือกยากใช่ไหมคะ <laughs>
ได้
ทางด้านนั้นที่คุณอัญชลีแนะนำนะคะ ก็จะเป็นชุดจากแบรนด์ Marchesa Not เหมือนกันนะคะ
สี
ตัวนี้ก็จะ เบาแล้วก็เดินง่ายขึ้นนะคะ
ชอบกระโปรงใหญ่
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรารอดูคุณตาลนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดของ Marchesa Not อีกชุดหนึ่งนะคะ สักครู่ค่ะ วันนี้เรามีทีมงานมาช่วยเยอะนะคะ เพราะว่ามีลูกค้านัดเข้ามาตลอดทั้งวันนี้เลยนะคะ อาจจะต้องการทีมงานเข้ามาช่วยดูแลลูกค้ามากเป็นพิเศษนะคะ วันนี้คุณอันก็มาช่วยเราด้วยนะคะ ระหว่างนี้รอคุณตาลเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดจากแบรนด์ Marchesa Not New Collection 2020 นะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามา รอที่จะลองชุดที่ร้านหลายท่านมากเลยนะคะ
เป็นแค่สูทดำแต่ตัวที่แรกเป็นแบบเสื้อแบบสูทอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบ ไม่ยอมให้ใส่
เป็นแล้วต้องจะเป็น
ตัดใหม่ครับตัดใหม่
เป็นทัก
เอาไว้แค่ธรรมดามากกว่าไม่อยากได้ รู้สึกว่ามันใช่จะได้เก็บใช้ได้บ้าง ใช่ไหมจะมีได้พอว่าไม่ ได้ครับเข้าใจครับ
ระหว่างนี้ก็มาดูบรรยากาศในร้านนะคะ วันนี้ในร้านก็บรรยากาศก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามีลูกค้านัดเข้ามาร่วมงานกับเรานะคะ ในงาน Bridal Showcase New Collection 2020 นะคะ ตอนนี้รอคุณตาลเปลี่ยนชุดต่อไปนะคะ เป็นชุดจากแบรนด์ Marchesa Not ค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้ว แบรนด์ Marchesa Nonni เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นที่นิยมของเจ้าสาวไทยนะคะ ชุดนี้เหมือนต้องผูกโบมาทางด้านหน้าไหมคะ ต้องผูกโบมาอยู่ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ โอเค
อ๋อ นี่เรียกว่าดอกไม้ อันนี้เป็นคริสแซนเทมัม เก๊กฮวย เก๊กฮวยค่ะ
อ๋อนี่จะผูกแบบนี้ใช่ไหมคะได้นะคะ
แต่ไม่ติดอยู่
หลายแบบ
ชุดนี้ก็สวยมากๆค่ะ
เป็นสายแบบ บานๆกระโปรงบาน
ใช่ แบรนด์ Marchesa Nonni เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นที่นิยมของเจ้าสาวไทยนะคะ จะเป็นที่รู้จักกันดีค่ะ
ดอกไม้ที่แบบคนญี่ปุ่นคนจีน อ๋อ
ลายดอกไม้ที่อยู่ในชุดนี้เหรอคะคุณอัน
ใช่ใช่
ค่ะ คุณอัญชลีบอกว่าลายดอกไม้ที่อยู่บนชุดนี้นะคะ ลายลูกไม้นี้นะคะ เป็นดอกไม้มงคลของคนญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันนะคะ ว่าชื่อดอกอะไร แต่ว่าสวยมากๆเลยล่ะค่ะ
มันขอโทษค่ะ
ไงคะชอบชุดไหนคะเจ้าบ่าวชุดแรกแน่เลย ใช่ไหม เดาได้เลยอะ
แต่ชุดถัดไปนะคะ จะเป็นชุดแบรนด์ Livini นะคะ สไตล์ชื่อว่าวอนนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่มีความเจ้าหญิงมากๆเลยล่ะค่ะ ระหว่างรอชุดวอนนะคะ โอเค ชุดต่อไปชุดนี้ก็จะเป็นชุดแบรนด์อลินนะคะ เป็นดีไซเนอร์ลิต้าวิเนลิสเหมือนกันนะคะ เป็นชื่อชุดชื่อว่าเดวิสนะคะ สี peony ค่ะ มีความสีชมพูนิดๆนะคะ รอสักครู่ค่ะ
ลองตัวที่จีน่าใส่
เพราะจริงๆแบบตัดไปหมดเลย <laughs> แต่ผมเนี่ยผมไม่ได้แบบซื้อแค่ ผมไม่ชอบแนวแบบ มินิมอล
สามียังไม่สนใจเลยอ่ะ ยังงานเนาะ
สำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านอัญชลีนะคะ ตอนนี้เรากำลังมีงาน Bridal Showcase New Collection 2020 นะคะ และตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดเพื่อที่จะดูคุณเจ้าสาวของเรานะคะ ที่น่ารักมากๆนะคะ อนุญาตให้เราไลฟ์สดตอนที่เธอกำลังลองชุดนะคะ คุณเจ้าสาวก็จะมาลองชุดสวยๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดแบรนด์อลินนะคะ สไตล์ชื่อว่าเดวิสนะคะ เป็นชุดสีชมพูอมชมพูเล็กๆนะคะ มีความหวานละมุนนะคะ เดี๋ยวเราไปมารอดูกันค่ะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ผมลืมแบบ
ตอนนี้ก็มีคุณลูกค้าที่กำลังรอที่จะลองชุดต่อจากคุณตาลนะคะ อย่างที่แจ้งให้ทราบว่าถ้าอยากจะเข้ามานัดเข้ามานะคะ รบกวนเป็นนัดล่วงหน้านะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้า walk in เข้ามาทางร้านกลัวว่าจะไม่ได้รับบริการทันทีนะคะ
เลยจะพูดก่อน
<laughs> คุณอัญชลีก็รอให้บริการคุณตาลอยู่นะคะ กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ด้านในค่ะ ระหว่างนี้ถ่ายให้ดูชุดสวยๆนะคะ ชุดตรงโซนนี้จะเป็นโซนแบรนด์พานิน่าทอนายนะคะ เป็น New Collection เหมือนกันค่ะ ชุดของพานิน่าทอนายคอลเลกชันนี้นะคะ ก็จะมีความระยิบระยับนะคะ มีความเป็น glitter เป็นคริสตัลนะคะ ค่ะ ให้ดูด้านนอกนะคะ ตอนนี้คุณตาลพร้อมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอ V-neck นะคะ ลูกไม้ตัวนี้สวยมากๆนะคะ จะไม่ใช่ลายลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ที่แปลกตามากๆนะคะ สีของชุดเนี่ยไม่ทราบว่าไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยคุณผู้ชมมองเป็นสีอะไร แต่ว่าของจริงจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ชื่อสีว่าพิโอนี่นะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ เจ้าสาวของเราก็สวยมากๆ ชอบไหมคะคุณตาล
อ๋อชอบแบบเป็นเกาะอก
เป็นเกาะอก เจ้าสาวของเราชอบเป็นชุดเกาะอกมากกว่านะคะ
บอลนี่จะเป็นลูกไม้ บอลกลางแต่ว่า แต่ว่ามันจะมี process ไปแล้วก็
ชุดวอน ชุดวอนเป็นชุดรุ่นวอนนะที่คุณ
จีน่าจ๋าวอนไปไหนอ่ะ
ก็ไปคุยอยู่ข้างหลัง
แต่มีให้โพสด้วยนะ
ก็จับจับคอไงมันไปบี้ไงถ่ายรูปไม่ได้
โอ้เจ้าบ่าวมีแบบให้แบบ
ตอนนี้ชุดมาแล้วนะคะ
ถ่ายรูปข้างหลังนะคะคุณเจ้าบ่าว ถ่ายไหมคะเจ้าบ่าว
โชว์ให้ดูด้านหลังนะคะ เอาละค่ะ ชุดต่อไปจะเป็นชุดลิวินี่นะคะ ชื่อสไตล์ว่าวอนนะคะ จะเป็นชุดทรง ball gown นะคะ มีความเจ้าหญิงแล้วก็เป็นลูกไม้ทั้งตัวนะคะ เรามารอชมกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนค่ะ ระหว่างนี้เรามาชมชุดสวยๆในร้านกันต่อนะคะ มีชุดสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถโทรเข้ามานัดเข้ามาเพื่อที่จะลองชุดได้นะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ ลองชุดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีการจับ Lucky Draw เพื่อลุ้นรางวัลแจ็คพอตเป็นตัดชุดเจ้าสาวฟรีมูลค่า 85,000 บาทด้วยนะคะ สามารถนัดเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังทันค่ะ ชุดนี้เป็นแบรนด์มาเคซ่านอตนะคะ ดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ เดี๋ยววันนี้คุณตาลนะคะ เจ้าสาวของเราก็จะได้จับ Lucky Draw เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ มาลุ้นกันว่าเธอจะได้รางวัลแจ็คพอตของเราไปหรือเปล่านะคะ รางวัลแจ็คพอตของเราก็จะเป็นรางวัลตัดชุดเจ้าสาวฟรีมูลค่า 85,000 บาทค่ะ ด้านในพร้อมไหมคะ ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ชุดนี้สวยมากๆ แล้วก็มีความเจ้าหญิงมากๆนะคะ เหมาะสำหรับเป็นชุดรีเซพชันอย่างที่คุณตาลกำลังมองหาเลยนะคะ กระโปรงตัวนี้ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ ลูกไม้จะเป็นลายดอกกุหลาบนะคะ ใช่ เพราะว่าตรงนี้เป็นคอร์เซ็ตค่ะ มีโครงคอร์เซ็ตด้านในก็จะทำให้ดูทรวดทรงเนี่ย มีสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
อันนี้แบบ สวยมากอลังการมาก แต่ว่าชอบตัวแรก
<laughs>
เจ้าบ่าวก็ชอบตัวแรก
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในงาน Bridal Showcase New Collection 2020 นะคะ
ใช้เวลด้วยนะคุณตา
คุณลูกค้าก็สามารถที่จะนัดเข้ามา ลองชุดในวันนี้ได้นะคะ วันนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ ค่าลองชุดฟรีค่ะ จากปกติลองชุด 3,000 บาทนะคะ แต่พิเศษสำหรับในงานเท่านั้นนะคะ ลองชุดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และยังได้ร่วมลุ้นรางวัลนะคะ จับ Lucky Draw นะคะ เป็นรางวัลแจ็คพอตตัดชุดเจ้าสาวฟรีมูลค่า 85,000 บาทนะคะ
ว่านะ ก็คือการชอบแบบไหนมากกว่านะ ก็สองชุดแรก ชุดแรก
ตอนนี้ทีมงานเราเยอะมากๆนะคะ เพราะว่า วันนี้มีลูกค้าเข้ามามากนะคะ เราต้องการทีมงานค่ะ
The drape of the ชุดแรก is really
เจ้าสาวของเราสวยมากๆนะคะ วันนี้คุณตาลมาดูชุดงานเลี้ยงฉลองนะคะ หรือว่าชุด reception นะคะ ตอนนี้เราก็ลองชุดกับเวลนะคะ น่ารักมาก
ก็จะเป็นโลบันแล้วจะเป็นเวลไม่ต้องปิดหน้าเนาะเพราะเราใส่หน้า หรือว่าเวลยาวไปทั้งชุดเลยก็ได้อย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งก็มีแล้วเห็นไหมคะ
เดี๋ยวหลังจากที่ลองชุดเสร็จคุณตาลก็จะมาร่วมจับ Lucky Draw นะคะ ลุ้นรางวัลแจ็คพอตตัดชุดฟรีมูลค่า 85,000 บาทนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามา ร่วมลุ้นรางวัลกับเราก็สามารถนัดเข้ามาได้ สามารถเข้ามาลองชุดฟรีวันนี้นะคะ แล้วก็มีของว่าง มีกาแฟอร่อยๆเสิร์ฟด้วยนะคะ รวมทั้งได้ร่วมลุ้นจับ Lucky Draw นะคะ ลุ้นรางวัลตัดชุดเจ้าสาวนะคะ มูลค่า 85,000 บาทฟรีวันนี้นะคะ ยังสามารถนัดเข้ามาได้อยู่จนถึง 1 ทุ่มของวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณตาลนะคะ ได้ลองชุดอื่นๆต่อนะคะ แต่ว่าการไลฟ์ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ